ดราก้อนวิ่งไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับอยู่ผม S c a m b อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมารีวิว Bigbang Genesis นะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ยอดเยี่ยมมาก ตัวนี้เป็นตัวที่เป็น Infinity Lock ด้วย Infinity Lock คืออะไร เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาให้ดูกันนะครับผม นี่ก็คือหน้าตาคนใช้ของเขานะครับผม เอาตรงๆนะไอตัวเนี้ยโผล่มาครั้งแรกเนี่ยนึกว่าเป็นผู้หญิงนะ หน้าตาเหมือนผู้หญิงมากเลย ตัวนี้ก็จะมี Big Bang Armor ซึ่ง Big Bang Armor เนี่ยเอาไปใส่กับพวก Apocalypse ได้ แล้วก็ Genesis ร่างแรกนะครับผมเพราะว่า Big Bang Armor เนี่ยจะช่วยกัน burst นั่นเอง ของแท้ของดีก็ต้องมีตาทาคาระนะครับผม เราไปดูของข้างในกันเลยดีกว่า นี่เลยของเขาให้มานะครับผม คือไออันเนี้ยผมซื้อมานานมากแล้วอะคลิปนี้ผมก็เลยไม่มี unbox ให้ดูนะครับผม ก็ดูไปก่อนเนาะ แก้ขัดได้ <laughs> ชิ้นแรกก็จะเป็น Big Bang Armor Big Bang Armor เป็นอุปกรณ์เสริมที่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าอุปกรณ์นี้จะช่วยกัน burst ด้วยนะครับผม แถมยังมีจุดโจมตีเพิ่มมา สอง จุดนะครับผม ชิ้นส่วนต่อไปก็จะเป็น Genesis Genesis เป็น Beyblade จี ที อีกหนึ่งตัวที่ไม่มีชิปนะครับผม เพราะว่าเขาถอดชิปไม่ได้ครับผม ล็อกเขาก็จะต่างกับล็อกตัวอื่นนะครับผม Bigbang Genesis เนี่ยเขาจะมีจุดป้องกันอยู่ แปด จุดนะครับผม มีตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด จุดนะครับผม แล้วก็มีจุดเขาเรียกว่าเป็นจุดโจมตีกลับนะครับผมเรียกได้ว่าเป็น ulti เลยก็ได้เพราะว่าตัวนี้เวลาล็อกเขาเลื่อนมาเนี่ยจะมี ulti อยู่เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันที่หลังนะครับผม ต่อไปก็เป็นเหล็กศูนย์เหล็กนี้จะช่วยเพิ่มความ balance ให้เบนะครับผมทำให้เบเนี่ยสมดุลขึ้น เหล็กนี้จะเหมาะใช้สำหรับพวกสาย defense กับ stamina ซะส่วนใหญ่ครับผม ต่อไปก็จะเป็น driver ยาสเมทัลยาเมทัลเนี่ยตรงบอลเขาเนี่ยจะเป็นเหล็กครับผม ช่วยในเรื่องของการจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยเขาจะดีขึ้น และตรงขอบขอบเนี่ยเขาจะ drift ได้นะครับผม เวลาเขาจะล้มเนี่ยเขาจะ drift นั่นเองนะครับผม มาประกอบตรงนี้กันเลย อย่างแรกก็เอาประกอบเหมือนภาคเก่าๆเลยครับผม นี่ นี่ครับผม นี่นี่ไง Infinity Lock เห็นปะ Infinity Lock เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ถ้าล็อกถ้าล็อกของเขาเริ่มขึ้นสีแดงแล้ว เห็นปะตรงกลางเริ่มขึ้นสีแดงแล้ว แสดงว่าเขาจะโดน burst นั่นเอง แต่จะโดน burst เป็นอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เขาจะขยับด้วยไหมคือเรากดไปไม่ได้ แต่ถ้าเราเป็นขึ้นสีแดงเนี่ย มันใช่มันจะขยับได้ มันเอาไว้ถ่วงน้ำหนัก เพราะว่าเวลามีตัวอื่นมาตีตรงนี้น่ะ มันจะโต้กลับได้แรงมาก แต่มันก็มีเสี่ยงโดน burst ได้เช่นกัน เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าโดนตีแรงๆเนี่ย burst ได้เลย burst ได้เลย แต่ถ้าเราตีเขาแรงๆเนี่ย เราก็ตีฝ่าย burst ได้ เพราะว่าจุดตรงนี้น่ะจะเป็นจุดที่โจมตีแรงมากๆครับผม ถ้าใครกลัว burst เนี่ยเขาจะมี Big Bang Armor มาให้นะครับผม เอามาใส่ นี่ ใส่เข้าล็อกตรงนี้ได้แล้วเห็นปะ Big Bang Armor ก็เป็นเหมือนตัวกัน burst แหละครับ เพราะว่าเวลาเขาขึ้นแดงเนี่ยเขาจะโดน burst ได้ง่ายเพราะว่าตรงส่วนของข้างหน้าของเนี่ยเขาจะล็อกเอาไว้กับตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเขาจะล็อกตรงนี้เอาไว้ครับผม ล็อกเอาไว้ไม่ไม่ให้มันขยับนะครับผมนี่ ล็อกเอาไว้เลย แต่ข้อเสียก็คือจุดตรงนี้เนี่ย เวลาขึ้นแดงเนี่ยเขาจะโจมตีได้เบาลงเพราะว่าเขามีตรงนี้กั้นอยู่ทำให้ขยับไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนไปสนาม นี่ Big Bang Armor ใส่กับ Apocalypse ได้นะครับผมนี่เห็นปะ นี่เท่เลย โอเคเดี๋ยวเราคลิปนี้เรามารีวิว Genesis เนาะก็ใส่กับ Genesis แหละ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปสนามกันเลย โอเค เราจะมาลองกับยูชินาชูล่าดากอน แล้วก็เพกาซัสกันนะครับผม ตัวแรกเป็นดากอนเลย โอเค ดากอนวิ่งไปแล้วนะครับผม โอ้โห อือหือ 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 เจเนซิสป้องกันแข็งแกร่งมาก ดากอนเริ่มหมดแรงแล้วครับผม เหลือห้ามองไม่ทัน โอเค เจเนซิสเลี้ยวแล้ว เจเนซิสเลี้ยวแล้ว จะล้มไหม จะล้มไหม ดากอน ดากอน เอาไง เอาไง อ้าว เจเนซิสแพ้นะครับผม โอเค เจเนซิสตั้งรับได้เลย เจเนซิสตั้งรับได้อยู่นะเอาจริงอ่ะ โอ้ยไม่รอดว่ะ ดูจากทรงทำไม่รอด โอเค ลองดูกับสาย defense บ้าง อันนี้ก็เป็นสาย defense เหมือนกัน อาชูล่าตีไปเรื่อยๆแล้วครับผม อาชูล่าจะล้มแล้ว หรือเจเนซิสจะล้มก่อน เอาไง เอาไง อาชูล่าล้มก่อนนะครับผม มา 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 ศึกดุเดือดนะครับผม อาชูล่าก็ ยืนอยู่ เจเนซิสก็เอียงแล้ว เอาอาชูล่าตายนะครับผม ต่อไปมาลองกับ stamina อย่างเพกาซัสบ้างนะครับผม ต่างคนต่างแย่งจุดกลางกันนะครับผม โอเค อื้อหืออื้อหืออื้อหือ เจเนซิสแพ้อีกแล้วนะครับผม โอเค เอาไง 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 เจจะชนะไหม เฮ้ย ไม่แน่ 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 <laughs> ก็ปกตินะ เพราะว่าสาย defense เนี่ย แพ้ทาง stamina อยู่แล้ว ถ้าถามว่าตัวนี้แนะนำให้ซื้อมาเล่นไหม ก็แนะนำอยู่เป็นตัวที่ดีเลย แต่ต้องโมหน่อย ตัวนี้ต้องโมเป็น driver พวกแบบ พวกวิ่งนิดนึงอ่ะ เพราะว่าเหมือนตัวนี้รู้สึกว่าต้องเน้นวิ่งมากกว่าอยู่กับที่ เพราะว่า ตัวเนี้ยวิ่งจะดีกว่าครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย